รู้เป้าว่ามี Lounge หนึ่งที่สุวรรณภูมิแค่ลงมาได้เลื่อนตรงจุดเช็คอินแถวแรกก็ถึงแล้วนี่คือ
แค่ ที่นี่
Lounge ของการบินไทย
คือใหญ่มาก
มองไปคือสุดลูกหูลูกตา
โซนนี้สวยๆ ใหม่ๆบอกว่าล่าสุดเขาเพิ่งทำเลย
เขา เสมือนอยู่ในสวนดงดอกกล้วยไม้สดๆที่นั่งก็จะ
แต่ถ้าเดินไปที่ wing ซ้าย
cozy กว่าหน่อย
บางช่วงคนเยอะบางช่วงคนน้อย
และเขาก็มีที่พักใจสำหรับพ่อแม่และเด็ก
และความโชคดีของคนที่เดินทางในช่วงนี้
ก็คือเขาจะมี Celebrity Chef
อย่างวันที่ไปก็ได้โปเชกับผัดไทยกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ
กรึบกรุบหอมอร่อยมาก
นี่เข้า Lounge การบินไทยแล้วอย่าลืมกินเกี๊ยวนะ
น้ำซุปร้อนๆคล่องคลอดีมาก
ผัดกระเพราไข่ดาวเขาก็อร่อย
แล้วนี่จ้าโซนเครื่องดื่ม
เป็นน้ำอัญชันคั้นสด
ก็เป็น signature เขาอะเนาะเลือกตามแบบสไตล์ที่ชอบน้ำองุ่นขาวก็สดชื่นนะแล้วนี่คือชาเย็นเข้มข้นมาก
ๆ แล้ว
น้ำมะพร้าวเผาในตู้ก็อย่าลืมหอมๆนัวๆหวานๆเลยมีเครื่องดื่มให้เลือกอีกเยอะส่วนลายอาหารก็ล้าลานตา
เขา ส่วน
ใครที่กำลังจะเดินทางไปเมืองนอก
ค่ะ
แล้วอยากจัดอาหารไทยแบบจุกๆเชิญทางนี้เลยค่ะเพราะมีให้เลือกหลายอย่างเหลือเกิน
จุก ค่ะ
อย่างผัดกระเพราและไข่ดาวที่ถูกต้อง มากับพริกน้ำปลาแบบผู้ดีข้าวต้มมัดก็มี เค้กหลากหลายชนิดก็มา
สายรักของหวานพลาดไม่ได้ปะพักหยิบไอติมสักหน่อย หวานๆแบบเนี้ยฟินละแต่ถ้าอยากกินแค่ของทานเล่น snack ใดๆขนมไทยมาหมดจะเข้า
snack
Lounge การบินไทยเผื่อเวลาไว้หน่อยนะ ห้องอาบน้ำข้างในเขาก็มี
สะอาดแล้วแต่งตัวหอมหอม
พร้อมขึ้นเครื่องไปพักผ่อน ปิดไฟแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ